ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ กองขยะดูดีๆ ก็มีศิลป์ หนังตะลุงก็คือศิลปินเกิดจากถิ่นปู่ย่าตายายเรา ในฉากต่อมาของสารนิยายเรื่องแผ่นดินของพ่อ ฉากนี้พ่อแม่พี่น้องครับ รับหน้าที่โดยกระผมหนังสุเมธ ศ.ศรีพัฒน์ ศิลปินจากอำเภอละแมจังหวัดชุมพร ท่านผู้ชมที่รักครับ หลังจากดวงดาว และดวงเดือน ได้ลาพ่อออกจากบ้าน จะไปในวัด พัฒนาหมู่บ้าน ก็ได้มานั่งปรึกษาหารือ พูดคุยสนทนากัน พวกเขาจะปรึกษาหารือสนทนาเรื่องใดสาระใด ฉากนี้ติดตามกับผม ต่อมาสิครับท่าน จะกล่าวเดือนและดาวเอ้ยว่าสาวคนสวย กราวเดือนและดาวสาวคนสวยเตรียมตัวจะไปช่วย จัดการ งานทั้งหลาย ลาพ่อแม่มาปรึกษากับข้าชายเรื่องผู้ชายหมายปอง ในตัวน้องก็หลายคน ผู้ใหญ่กำนันคนนั้นก็มาจีบเขาน้องไม่รีบตัดสินใจ เพราะตัวน้องไม่ไล่ลง แต่ที่น้องสนใจมีอยู่หนึ่งคนถึงจะจนไร้ค่า แต่น้องคิดว่าเขาดี ใครล่ะคะ ใครล่ะคะน้อง ที่น้องว่าคิดว่าดีหรือ ใครล่ะคะน้องคิดว่าดี ก็พี่เฟสไงคะล่ะคะ อ๋อบ่าวเฟสนะเหรอ เด็กไม่เต็มบาทเลยน้อง แล้วไปรักได้พลือแล้วน้อง เด็กไม่เต็มบาทหรือ เด็กไม่เต็มบาท คนบ้า นั่นแหละน้องเลยไปรักได้พลือกับคนบ้าน้อง คนดีๆมีตังลุยน้องไม่รัก นู่นนั่งมัดกะล้อ นู่นนั่งรุ่งโรจน์ก็ พอใจได้ เป็นตำรวจกัน นู่นยิงนั่งโจรตำล้อเห็นเจ้าเศร้าไม่ได้แม่เอ้ยแม่ น้องเหี่ยวเคยอย่าบอกกะกะ เดี๋ยวฉันติดต่อให้กะ พี่อย่าไปว่าเขาเช่นนั้นสิพี่ พี่แควดเขาเป็นคนดีนะพี่เขาเป็นสุภาพบุรุษนะคะพี่ ฮ่ารู้ไม่เหลืองอันน้อง แต่คนก็เล่นกันว่าน้อง คนก็เล่นกันว่า บ่าวแควดนั้นเป็นคนบ้า เป็นคนไม่เต็มบาทเลยกะ นั่นแหละ น้องก็อยู่ช่วย คนมีตังรวยทรัพย์ ยากูกองก็ให้ดีๆสักนิดเลยน้อง ให้มันเหมาะสมกัน อันนี้ คนลุยลุยมีตั้งเอไป นี่วันนี้ก็เต็มเม็ดเนี่ยอันนี้แหละใจน้องไม่เหลือกละกา นั่นแหละใจไม่เหลือกอะน้อง นี่แสดงว่าพี่ดาวเป็นแฟนของพี่เฟสจริงเหรอพี่ดาว ใช่เดือน ไม่รู้ทำไม พี่เนี่ยรักเขา แล้วนายขจรลูกขุนขจัดล่ะพี่ เขาทั้งหึงทั้งห่วงพี่ ไม่ใช่เหรอ พี่ไม่ชอบเขาหรอกน้อง เขาเป็นคนไม่ดี แต่พี่อยากจะบอกกับน้องนะ พี่อยากจะบอกกับเดือนว่า พี่ไม่สามารถรักใครได้อีกแล้วเดือน เพราะหัวใจของพี่อยู่กับพี่เฟสเสียแล้วน้อง และน้องล่ะกับสุบิน กับเขา น้องก็ พูดถึงสุบิน น้องก็เพียงแค่ชอบ เขา แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ คิดอย่างไร น้องเดาไม่ถูก อ๋อนี่ปัวพูดถึงสุบินถึงกับหน้าแดงเชียวนะ ไม่เห็นจะแดงเลยพี่ พี่ดาวแล้วก็ ไม่รู้อะไร พูดเรื่องอื่นดีกว่าพี่ดาว เดือนไม่พูดอีกด้วยแล้ว พี่ดาว เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ดาว เราไปสร้างความดีกันดีกว่า เราเข้าวัดทำบุญ ไปช่วยเหลือ พัฒนาหมู่บ้าน ตามรอย พ่อของแผ่นดิน กันดีกว่าพี่ดาว ก็ดีเหมือนกันน้องเดือน นะ เราทำความดี
นั่นเลยกะเกิดมาตั้งที่ต้องทำความดีเลยกะ อย่าเกิดมารุ่นเปล่าจากนี้ คนเราเกิดมาตั้งที่ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อันนี้ ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ต้องทำคุณประโยชน์ให้กับ สังคมมั่ง นั่นแหละเห็นด้วยเลยกะ เฮ้ อีหนูเอง มึงคิดไรไม่เป็นมั่งเหรอ ตามแต่กูตั้งเป้อ่ะ ร้อยจริงแหละ แรงอื่นไม่เป็นมั่ง แรงเป็นนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราทำความดี อันนี้เราเข้าวัดเข้าว่า
ใช่พี่ วันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันวิสาขบูชา เราเข้าวัดทำบุญกันดีกว่าพี่ น้องเดือน วันนี้พี่กล่าวว่า จะเข้าวัดทำบุญ เพราะว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ที่เราจะเข้าวัดทำบุญ ช่วยพัฒนาวัด น้องเดือน วันนี้เขาในวัดก็กลางคืนเขาก็มีการเวียนเทียน น้องเดือนไปกับพี่หรือเปล่า กลางคืนก็มีมโหรสพมากมาย มโนราหนังตะลุง น้องเดือนจะไปกับพี่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน พี่ดาว พี่ดาวไปวัด เดี๋ยวน้องจะไปปลูกหญ้าแฝก ไปช่วยพัฒนา หมู่บ้าน ให้น่าอยู่ พัฒนาตามรอยพ่อหลวง พ่อของแผ่นดินเรา เราเกิดมาทั้งทีเราต้องมีความดีอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อยพี่ดาว ดีน้องเดือน ถ้าคิดได้เช่นนั้น
ก็ดีแหละกะฉันไปกัน ฉันคิดว่านะ ฉันนี่ไปกับน้องเดือน กะตาอ้อยไปกับน้องเดือน เราจะไปกับน้องดาว เราแยกทางกัน มึงกับเราอยู่กันไม่ได้ อีอ้อยเออ ใจเราเอง อยู่กันไม่ได้เลยนี่เรากับมึง ปันปรือกันนักหนา เออ อย่าดัง ลำโพงก้อยกาด ไอ้กูมาเล่นเฉยอ่ะ ต้องเล่นในอันเลย ต้องอินในกับนิยายเลยกะ เออ ต้องทำใจนักอูดสักนิดดู นี่ก็มาไกล มาจากอำเภอละแม มาเล่นงานนี้โดยเฉพาะเลย หรอยกันนี่ ด้วยความสมัครใจ เล่นในหลวง อันเล็ก บายใจวันนี้ น้องเดือน น้องเดือน
จ๋าพี่
เราไปทำความดีกันนะน้อง
จ๋าพี่
ไปทำความดีนี่ไป น้องไปไหนก็
ไปปลูกหญ้าแฝกพี่
อ๋อ น้องไปปลูกหญ้าแฝก อ๋อ หญ้าแฝกนี่มันเป็นต้นพันพรือเนาะ
อ๋อ พี่ไม่รู้จักเหรอ หญ้าแฝกเนี่ย
มันอยู่ไกลๆ หญ้าคาไหมน้อง
ประมาณนั้นแหละพี่
แล้วก็ปลูกไว้ทำไรอะน้อง อะ ก็ปลูกไว้ทำไร เออ
ก็ปลูกไว้กันดิน หน้าดินถล่ม แล้วก็ต้นมันเราตัดไปคลุมพืชที่เราปลูกได้ มันช่วยซึมซับน้ำด้วยพี่
อ๋อ อย่างนั้นเลยน้อง ดีเลยนะ ชวนนางมัดไปกันได้ไหม
ใครอะพี่
นางมัดเนี่ยไม่รู้แกเล่นจากที่เท่าใดโรนะ วอด วอด วอดแล้ว ไม่ติดตำปลือ อยากไปอยู่ใต้ๆ เฉยอะ นู่นหนังโจกะอีหลับแล้วหลับเล่านู้ วันนี้ก็แบกเพลงมาให้นายหนังเล่นกัน17 คณะชาติ หรอย เป็นเกียรติอย่างยิ่งอย่างสูงแหละ อันนี้ หายากโอกาสนี้ พี่โจเออแหละ สนใจน้องสักคนไหมคะ บ้าเลยล่ะเลยมึงบ้าล่ะ พอเห็นตำรวจหล่อๆ ไม่ได้เดี๋ยวนะ ไอ้ อะไรทำเสียงก็ทำเหมือนเปรตนั่น ไอ้เรื่อยเลย นี่หล่อๆ กันหลายคนเลยนะ วันนี้ตำรวจจะสามคนยืนหน้ากูเลย เลย ตำรวจรู้จะหล่อจริง โอ้ มาไกลเป็น เอาตำรวจมาเป็น มายืนหน้าเราเลย ข่มเลย แฮะ หรอย หล่อๆ ทั้งเพตำรวจวันนี้ ไอ้ ไอ้ ใจขึ้นแล้วอะ เหมือนมึงอะไร พอเห็นคนหล่อๆ แล้วไม่ค่อยได้ ป่นปรือ ไอ้
พี่เดือน พี่เอ๋ย พี่ดาว จ๋าน้อง เราไปทำความดีกันดีกว่าน้อง อย่าเสียเวลา จ้ะพี่ นะ เราไปทำความดีพัฒนา เดี๋ยวน้องจะไปปลูกหญ้าแฝก พี่ไปวัดทำบุญ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ช่วยวัดทำบุญ เราสร้างความดี เพื่อพ่อ นะน้อง อันนะพี่ เราแยกย้ายกันดีกว่า ก็ดีแล้วน้อง ไปกันเถอะ เราแยกย้าย อย่าเสียเวลา จ้ะพี่เดือน ปรึกษาเสร็จสองน้องพี่ก็ลาจาก ไม่ลำบากช่วยเหลืองาน ว่าการถ้วนที ช่วยวัดพัฒนาทำความดี โอ้ คนดีเดือนและดาว โอ้ จะตั้งคนดีเดือนและดาว หนังเป่าจะเล่าให้ฟัง จะตั้งคนดีเดือนและดาว หนังเป่าจะเล่าให้ฟัง